9 ตุลาคมครับจีนประกาศมาตรการจำกัดการส่งออกแร่หายากหรือแรร์เอิร์ธนะครับแรร์เอิร์ธเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของการผลิตสินค้าไฮเทคทุกชนิดนะครับสมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ เครื่องมือแพทย์ รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ ยกตัวอย่างครับเครื่องบินรบ F-35 เนี่ยว่ากันว่าต้องใช้แรร์เอิร์ธถึง 400 กิโลกรัมต่อ 1 ลำนะครับผลิตหลายส่วนนะครับเช่นเรดาร์ระบบป้องกันและระบบสื่อสารของเครื่องบิน ถ้าสหรัฐมีภาษีนำเข้าเป็นเครื่องมือแรร์เอิร์ธก็คืออาวุธต่อรองทางการค้าของจีนนะครับ และแค่วันเดียวเท่านั้นครับผู้นำสหรัฐประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนเพิ่มอีก 100% รวมถึงควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์สำคัญของทุกประเภทมีผล 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ไม่ต้องรอนานครับ 11 ตุลาคมจีนออกมาเตือนนะครับว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐแบบนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องถ้าจะสร้างความสัมพันธ์กับจีนและจีนจะไม่ปล่อยให้สหรัฐออกมาตรการแต่เพียงฝ่ายเดียว ก่อนที่ล่าสุดครับทรัมป์จะมีท่าทีผ่อนคลายลงแล้วก็โพสต์ข้อความนี้นะครับใจความสำคัญคือทุกอย่างจะเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายไม่มีใครต้องการให้เศรษฐกิจของตัวเองแย่ลงและสหรัฐต้องการช่วยเหลือจีนไม่ได้คิดร้าย ที่ผมไล่เรียงมานี่ 4 วันเท่านั้นนะครับ 9-12 ตุลาคมแต่วิวาทะไปมาระหว่าง 2 ยักษ์ก็ทำให้หุ้นเทคโนโลยีและคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกได้รับผลกระทบอย่างหนักคริปโตนี่มีรายงานว่าถูกล้างพอร์ตกันไปมูลค่ากว่า 300,000 ล้านบาทภายในวันเดียวนะครับ แต่ความไม่แน่นอนนี้ครับทำให้ราคาทองปรับขึ้นครับคุณผู้ชมครับ ทองเอเชียเช้าวันนี้พุ่งขึ้นไปแตะ 4,060 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ส่วนทองไทยก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เปิดตลาดมาบวกอีก400 บาทและทำให้ 9 เดือนครึ่งของปีนี้ทองไทยปรับราคาขึ้นมาแล้ว 20,000 บาทต่อบาททองคำนะครับ โฮเซงเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำนะครับว่านักลงทุนจะพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลจากกรณีสงครามการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีน นอกจากนี้สหรัฐยังเผชิญปัญหากฎหมายงบประมาณทำให้หน่วยงานภาครัฐต้องปิดทำการหรือ US Shutdown เป็นสัปดาห์ที่ 2ราคาทองคำโลกยังเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นนะครับภาพรวมระยะสั้นมีแนวต้านที่ 4,060 ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับ all time high หากผ่านการทดสอบแนวต้านถัดไปคือ 4,100 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 3,940 และ 3,880 ดอลลาร์สหรัฐตามลำดับนะครับ ส่วนทองไทยแนะนำให้ถือต่อนะครับโดยมีจุดเข้าซื้อสะสมรอบใหม่ที่ 61,200 บาทและจุดตัดขาดทุนอยู่ที่ 60,800 บาทขณะที่ YLG Bullion ครับให้แนวต้านต่อไปนะครับ 63,950 บาทและแนวรับครับ 61,350 บาทครับ